สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอทคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอทการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอทเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน ชิมินาย ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ ห้าเหรียญ สิบเหรียญ สี่ดาบ The Devil ราชินีถือถ้วย The Lovers สองไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า หกดาบ สิบถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูอัตคัดขาดแคลน อาจจะเป็นในเรื่องของเงินทอง อาจจะให้ใครหยิบยืมไปแล้วไม่ได้คืน หรืออาจจะไปช่วยเหลือใครแล้วก็ตัวเองค่อนข้างจะลำบาก หรืออาจจะเป็นช่วงที่ลำบาก ไม่มีเงินมีทองใช้ อาจจะมีแค่ทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าก็ได้แค่อยู่อาศัยหรือได้แค่ ใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะ มีปัญหาในเรื่องอื่นอีกด้วย อาจจะเจอปัญหาในเรื่องเรียนเรื่องงาน แล้วยังแก้ไม่ได้ต้องปล่อยไปก่อน โดยเฉพาะในเรื่องของการมีความรักหรือการได้รับความรักจากคนรอบข้าง ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่ดูนิ่งๆ หรือเหมือนคนอื่นไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ อาจจะ คนที่คบอยู่ หรืออาจจะเป็น เพื่อนบ้านหรือญาติอาจจะมองเราที่ฐานะมากกว่า หรืออาจจะ สังคมเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็เลยดูค่อนข้างจะโดดเดี่ยว การเรียนการศึกษา ค่อนข้างที่จะได้เรียนในสถานที่ที่เป็น เอ่อ สถานศึกษาที่อาจจะมีชื่อเสียงหรือมี การตั้งมายาวนานหรือเป็น เอ่อ สถาบันที่เก่าแก่ ค่อนข้างที่จะมีอายุ การจัดตั้งหรือว่าเป็นสถานที่ที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะดูมั่นคงหรือดูก้าวหน้าหรือดูว่าเรียนจบไปแล้วก็ เอ่อ มีการมีงานทำหรือมีเป้าหมายที่แน่นอน แต่ก็อาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินค่าเทอมอาจจะไม่พอ อาจจะมีค่าใช้จ่าย เอ่อ ในสังคมที่สูงด้วย ก็เลยค่อนข้างจะช่วงนี้อาจจะค่อยๆ พยายามใช้เงินน้อยๆ หรือทำตัวให้ดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีเงิน ใครยืมเงินใครรีดไถ หรือใคร เอ่อ มาขอให้เลี้ยงก็ช่วงนี้ก็จะไม่จ่ายเลย ยอมที่จะทำตัวเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วก็พยายามที่จะตั้งใจเรียนให้มากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นช่วงที่คบเพื่อนน้อยลง หรือไปมาหาสู่เพื่อนน้อยลง การเรียนการศึกษาสาขาวิชาคณะสายอาชีพ ที่อาจจะเลือกเรียนในอนาคต หรือว่าณปัจจุบันอาจจะเรียนหรือว่าศึกษาอยู่ การเงิน การบัญชี การบริหาร การจัดการ วิทยาการจัดการ วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ครุศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรืออาจจะเป็นสาขาวิชาคณะที่มีใจรักใจชอบ มักจะเน้นไปทางด้านการบริหารการจัดการ การงาน อาชีพ งานก็ค่อนข้างที่จะรายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดูฉาบฉวยหรือดูเบื้องหน้าอาจจะดูว่ามีศักดิ์ศรี มีคุณค่า หรืออาจจะดูว่า เอ่อ เครื่องแต่งกายหรือ เอ่อ เครื่องแบบของบริษัทหรือของงานนั้นๆค่อนข้างจะดูดี ดูเงินเดือนสูงหรือดูมั่นคง แต่จริงๆแล้วอาจจะได้รายได้ไม่ค่อยจะพอในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีเงินที่จะเหลือเก็บ ก็ค่อนข้างที่จะต้อง อาจจะต้องไปหารายได้เสริม หรือว่าอาจจะต้องไปทำ โอ ที หรือทำงานนอกเวลาเพื่อให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้น การงานอาชีพที่อาจจะเลือกทำในอนาคตหรือว่าณปัจจุบันอาจจะทำอยู่ นักวางแผน นักบริหาร เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป เสมียน นักการเงิน นักบัญชี เอ่อ อาจจะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานในสถานธนานุบาลหรือโรงรับจำนำ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ที่รับจำนำแต่ว่าเป็นขนาดเล็กๆ วิศวกร นักบริหารทางการเงิน นักแปลสินทรัพย์ทรัพย์สิน การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำเป็นเงินประจำหรือเป็นรายได้ประจำ ก็ค่อนข้างจะไม่สมกับภาระหน้าที่ของที่ เอ่อ ทำงานหรืออาจจะ ได้รับเงินทองจากครอบครัวไม่ค่อยจะเพียงพอในเรื่องของการไปร่ำเรียน ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ต้องประหยัดมัธยัสถ์หรือบางทีแทบจะไม่ประหยัดมัธยัสถ์ก็ไม่มีเงินที่จะเหลือพอใช้จ่ายบางทีจะต้องเอาของมีค่าไปจำนำ หรือไปขายต่อเพื่อให้ได้เงินมา แล้วก็อาจจะเจอปัญหา จากคนรอบข้างบ้าง ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องจุกจิกที่แก้ไม่ค่อยได้ก็จะต้องปล่อยวาง เออ ไม่มีเงินเหลือเก็บ แล้วก็หมุนเงินแทบไม่ทัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่าหยิบยืมเงินใคร ส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง แล้วก็ไม่มีโชคจากการลงทุน งดการเสี่ยงโชค งดการลงทุน ต้องพยายามวางแผนหาวิธีที่จะ เอ่อ ขจัดปัญหาในการ เอ่อ เงินหมดหรือว่าเงินไม่พอ หาวิธีสร้างรายได้เพิ่ม สุขภาพ สุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรง แต่ก็อาจจะมี โรคเกิดขึ้น เล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะเป็นไปได้เริ่มจะเป็น ก็อย่างเช่นโรคความดัน อาจจะ มีทั้งความดันต่ำหรือความดันสูงก็ได้แล้วแต่ตามวัย หรือถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะเป็นความดันต่ำได้ แต่ถ้าเครียดมาก หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยวางอะไรยึดมั่นถือมั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นความดันสูง เพราะฉะนั้นมีทางแก้ไขอยู่ควรจะปล่อยวางนิ่งเฉยหรือเดินทางสายกลาง อย่าเครียดอย่าคิดมากแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท โดยเฉพาะให้ระวังในเรื่องของการเดินทางทางน้ำ ถึงแม้จะไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าอาจจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย หรือเจ็บตัวได้ ความรัก คนโสด อาจจะคบหากับใครอยู่ แต่ก็แบบเรื่อยๆเฉยๆ ดูๆกันไป บางทียังไม่ได้เปิดเผยสถานะว่าคบกันหรือเป็นแฟนกัน อาจจะคบกันแบบลับๆ สถานะทางสังคมก็เลยดูเป็นคนโสด อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย ก็ค่อนข้างจะมีทรัพย์สินที่จำเป็นอสังหาริมทรัพย์เยอะ แต่ในส่วนของเงินทองที่จะใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างจะน้อย ก็เลยจะพยายามแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็มีปัญหาค้างคาใจกันไม่พูดกันไม่บอกกัน มันเป็นปัญหาระยะยาวเรื้อรัง ตอนนี้ก็ยังไม่มีการแก้ปัญหาหรือว่าพูดคุยกัน แต่ก็ยังรักกันดีให้ความอบอุ่น มีความเข้าใจกันอยู่ในเรื่องของปัจจัยรอบข้าง แต่ว่าอาจจะมีปัญหาลึกๆในใจของความเข้ากันไม่ได้ หรืออาจจะพูดกันแล้วคนละเรื่องคนละราว หรือระดับความเข้าใจไม่เท่ากัน ถ้าเป็นไปได้ก็ เอ่อ ควรจะพูดออกมา แล้วก็พูดอย่างใจเย็น หรือพูดอย่างมีเหตุผลก็ค่อยๆปรับกัน เพื่อที่จะได้รักกันให้ยืนยาวมากกว่านี้